กายกันดีกว่า ใครพร้อมแล้ว ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมการออกกำลังกายมันดียังไง
ยังไง
มันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ด เบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไป กลวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้ง อวัยวะเพศจะไร้ขุมขน และที่สำคัญสมองจะแล่น ท่าแรกเป็นท่าโบกแท็กซี่ ใครยังโสดชูมือขึ้นมาสูงๆ นับหนึ่งถึงสามไปโบกพร้อมกันนะครับเตรียมตัวนะหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 
สวยงาม
โบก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 
ลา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  ลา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  ท่าที่สองเป็นท่ารีดผ้า สำหรับผู้ชายครับ เอามือซ้ายขึ้นมาทำมือเหมือนที่เราถือแก้ว ต่อจากนั้นเอามือซ้าย มาวางไว้ที่ระหว่างขาของเรา ต่อจากนั้นเอามือขวายันฝาผนังนะครับผม บิดเอวไปมาด้วยทั้งสองข้างนะครับเตรียมตัวนะหนึ่งสองเอาหนึ่งสองสาม
ซ้ายบิดบิดขวาบิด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 
ท่าสุดท้ายท่าที่สามเป็นท่าปั่นเสือหมอบ วันนี้ผมมีนายแบบด้วยนะครับเอาเดี๋ยวเชิญคุณก๊อฟนะครับมาเป็นนายแบบให้ผมด้วย เอาเชิญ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  เอามามามาเป็นเกียรติให้กับการช้างนะครับผมเชิญเลยครับ หุ่นอย่างนี้เราต้องออกกำลังกายสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงใช่ไหมครับ
ครับผม
ยื่นมือมาสองข้างก้มตัวลง ยกขาซ้ายนับหนึ่งถึงสามปั่นพร้อมกันโอเคไหมโอเคนะหนึ่งสอง ปั่นปั่นสองปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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  ลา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  one two three ขอบคุณคุณจุกที่มาร่วมบินปั่นโป่งมาเราในวันนี้ ขอบคุณพี่น้องนะครับ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดี หวังว่าทุกท่านจะนำกลับไปใช้ที่บ้าน ด้วยความปรารถนาดีจาก มหาหิง วันนี้ครับใครยังไม่มีแฟนชูมือขึ้นมา